ตรวจเช็คคนของคุณหมอเรียบร้อยนะครับ
ระวังให้ด้วยด้านหน้า แก้หมดแล้วครับ
โอ้ลุยน้ำมาเลยรถเล็ก
ปัดหน้าปัดหน้าคุณปัดหน้า มาเลยมาเลย
ไอ้เพื่อนต้องสูง
เข้าข้างเข้าข้างเข้าข้าง
ไก่พอง
หนึ่งสองสาม อ่าโอเค
ครับ
น้ำมาประมาณตอนไหน
น้ำมาประมาณหกโมงกว่าค่ะพี่
อ๋อแล้ว
พอหกโมงกว่าเขาลงไลน์กันแล้วน้ำเริ่มท่วมข้างนอกค่ะ ประมาณสิบยี่สิบนาทีน้ำก็ท่วมโรงพยาบาลเลยค่ะ ประมาณพอทุ่มกว่าๆก็คือท่วมมิดหัวแล้วเข้ามาไม่ได้แล้ว
เราได้อ่าขนย้ายคนไข้หรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์เราเก็บทันไหม
เก็บพยายามเก็บพยายามเก็บค่ะแต่ว่าก็เก็บไม่ทันเพราะว่าน้ำมันมาเร็วมาก ก็คือเก็บได้บางส่วน บางส่วนก็เก็บไม่ทันค่ะ
ทีละคนนะครับทีละคน มีใครจะออกไปปั๊มครับ พี่ใจ เดี๋ยวเขาจอดก่อนนี่ ไปอีกไปอีกไปอีกนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ จอดจอดจอดไอ้ไอ้คนจะไปแล้ว
อืมรถ
ขวาได้พี่ขวาได้ขวาได้พี่